ตอนนี้ที่บ้านมีปัญหาประตูบานเลื่อนนะคะ ฝืดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาซ่อมกันค่ะ วิธีการซ่อมนะคะ เราจะใช้เพียงแค่ไขควงค่ะ เป็นไขควงสี่แฉกนะคะ ตรงประตูบานเลื่อนค่ะ จะมีรูอยู่สองรูนะคะ ให้เราใช้รูล่างนะคะ ที่จะเป็นตัวไขออกมา บางทีเขาจะมีตัวปิดยางยางปิดอยู่นะคะ เราเปิดออกมา แล้วเราก็ใช้ไขควงนะคะ ขันเขา เพราะว่าปัญหาบานประตูเลื่อนฝืดเนี่ย มันเกิดจากที่วงกบของอลูมิเนียมเนี่ยค่ะ ไปทับล้อเขา เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องขันให้ล้อเขาโผล่ออกมา คือบานเอาบานเอาวงกบของบานประตูอลูมิเนียมเนี่ยยกขึ้น เราก็จะขันเข้าไปนะคะเราจะทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะแก้ไขเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาเทสกันดูนะคะ อ่า เลื่อนได้เรียบร้อยนะคะ ทุกครั้งนะคะ เราจะต้องลองล็อกประตูดูด้วยนะคะ ว่าล็อกได้หรือเปล่า โอเค ล็อกได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ประตูบานเลื่อนฝืดนะคะ เราสามารถแก้ไขได้เองนะคะ ก่อนที่จะเรียกช่างค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า